สวัสดีครับผมอดิศักดิ์เหล่าพิมพ์ครับ วันนี้จะมานำเสนอ หรือพูดถึงเรื่องสารเร่งซุปเปอร์ พดต่างๆนะครับที่เราใช้ในการเกษตรอินทรีย์เพื่อนๆหลายคนอาจจะสงสัยว่าสารเร่งซุปเปอร์ พดต่างๆเนี่ยมันใช้ ยังไงบ้างแล้วก็วิธีใช้ยังไงบ้างนะครับวันนี้ผมมา พูดถึง สารเร่งซุปเปอร์ พดตัวแรกครับ ตอนนี้สารเร่งซุปเปอร์ พดหนึ่งนะครับอ่าที่ หน้าปกนะครับจะเขียนว่า สำหรับผลิตปุ๋ยหมักหนึ่งตันตัวนี้จะเป็นซองสีแดงนะครับก็จะมีสรรพคุณอยู่ทางด้านหลังนะครับ สามารถปรับปรุงทำให้ดินโปร่งหรือว่าเพิ่มธาตุอาหารหลักอาหารรองให้กับพืชตัวนี้นะครับจะมีคุณสมบัติหรือมีจุลินทรีย์ที่ ใช้ในการย่อยสลายพวกวัตถุอินทรีย์ต่างๆไม่ว่าจะเป็น เศษใบไม้เศษ หญ้าเศษอะไรต่างๆที่เป็นวัตถุอินทรีย์นะครับวิธีใช้ก็เราก็นำปุ๋ย หรือนำ เศษวัสดุต่างๆมากองแล้วก็เอาสารเร่งซุปเปอร์ พดหนึ่งนี้นะครับไป รดส่วนวิธีใช้นะครับจะมีกำกับอยู่แล้วทางด้านหลังของ ซองนะครับ สารเร่งซุปเปอร์ พดเดี๋ยวหาได้ที่ไหนเดี๋ยวท้ายคลิปนี้นะครับเดี๋ยว ผมจะ บอกสถานที่นะครับ ซึ่งด้านหลัง ซองนะครับเขียนไว้ว่าไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์สัตว์แล้วก็พืชนะครับ ต่อไปนะครับเป็นสารเร่งซุปเปอร์ พดสอง ซองสีเขียวนะครับเขียนไว้ด้านหน้า สำหรับผลิตน้ำหมักชีวภาพห้าสิบลิตรนะครับตัวนี้นะครับจะมี จุลินทรีย์ ที่มีประสิทธิภาพในการย่อยสลาย ในวัตถุอินทรีย์ที่มีลักษณะเป็นของสดนะครับตัวนี้ใช้ผลิต ปุ๋ยอินทรีย์น้ำ ไม่ว่าจะเป็นการหมักพวก เศษปลาหอยเชอรี่ผักผลไม้ต่างๆนะครับเราก็จะใช้สารเร่งซุปเปอร์ พดสองนี้นะครับ ต่อไปนะครับเป็นสารเร่งซุปเปอร์ พดสามนะครับซึ่งมีคุณสมบัติในการยับยั้งโรคของพืชช่วยในการต่อต้านโรคที่เกิดกับพืชช่วยให้ ป้องกันรากเน่าโคนเน่าช่วยเพิ่ม การดูดซึมของรากพืชให้ดียิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็คือสารเร่งซุปเปอร์ พดสาม ต่อไปนะครับก็จะเป็นสารเร่งซุปเปอร์ พดหกซึ่งเป็น จุลินทรีย์ที่มีคุณสมบัติในการกำจัดน้ำเสียกำจัดกลิ่นต่างๆนะครับสามารถนำมาบำบัดกลิ่นในคอกสัตว์แล้วก็ลดกลิ่นเหม็นตามท่อระบายน้ำได้ครับ และสารเร่งซุปเปอร์ พดเจ็ดครับเป็น สารป้องกันศัตรูพืชและแมลงตัวนี้นะครับจะนำมาใช้กับพืชสมุนไพรที่เรานำมาหมักเพื่อที่จะสกัด ฤทธิ์ของสมุนไพรออกมานะครับมีสารเร่งประสิทธิภาพในการกำจัดแมลงในการป้องกันแมลงที่จะมาทำร้ายพืชผักของเรานะครับต่อไปครับสารเร่งซุปเปอร์ พดเก้าตัวนี้นะครับจะเป็นสารเพิ่มประโยชน์ ของฟอสฟอรัสในดินนะครับสังเกตว่า ถ้าบริเวณไหนที่ดินขาดฟอสฟอรัสนะครับก็อาจจะใช้สารเร่งซุปเปอร์ พดเก้านี้ช่วยได้ประโยชน์นะครับมันจะมีจุลินทรีย์ที่สามารถละลายฟอสฟอรัสในดินนะครับแล้วก็เพิ่มกรดอินทรีย์บางชนิดเพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อพืชได้นะครับตัวนี้ก็คือสารเร่งซุปเปอร์ พดเก้า และต่อไปครับสารเร่งซุปเปอร์ พดสิบเอ็ดนะครับมี จุลินทรีย์ที่สามารถ ปรับปรุงบำรุงดินได้นะครับเป็นจุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพในการสร้างไนโตรเจนสังเกตนะครับถ้าพืชขาดไนโตรเจนก็จะมีใบเหลือง ต้นไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะครับไอตัวนี้สารเร่งซุปเปอร์ พดสิบเอ็ดก็จะเป็น สารที่ช่วยบำรุงดินช่วยเพิ่มไนโตรเจนในดินช่วยให้ดินร่วนซุยสามารถถ่ายเทอากาศได้ดีแล้วก็สามารถอุ้มน้ำได้ดีเช่นกันครับต่อไป ปุ๋ยชีวภาพนะครับ พดสิบสอง ใช้ในการเพิ่มธาตุอาหารแล้วก็ฮอร์โมนพืชต่างๆเป็น กลุ่มจุลินทรีย์ที่สามารถสร้างอาหารได้ดีนะครับให้กับพืชเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ในดินแล้วก็สร้างฮอร์โมนในการเจริญเติบโตของพืชแล้วก็สามารถทำให้รากเนี่ยดูดซึม สารอาหารได้เป็นอย่างดีนะครับ ท้ายนี้นะครับสารเร่งซุปเปอร์ พดต่างๆที่ผมได้มาทั้งสองตัวนี้คือสารเร่งซุปเปอร์ พดหนึ่งแล้วก็สองนะครับผมไปขอที่ สำนักงานเกษตรอำเภอนะครับที่อยู่ใกล้บ้าน ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเหลือแค่สองตัวแต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้เพิ่มนะครับ ก็สามารถไปขอที่กรมพัฒนาที่ดินในจังหวัดของเพื่อนๆได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะลงลิงก์วิธีการใช้งานแล้วก็ คุณสมบัติที่ละเอียดกว่านี้นะครับไว้ที่ด้านล่างสำหรับเพื่อนๆที่มีคอมเมนต์สงสัยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างของคลิปนี้ไว้นะครับผมได้ ทำ website ที่ชื่อว่า Organic Farm Thailand นะครับไว้เพื่อรวบรวมเกี่ยวกับบทความเกษตรดีๆนะครับเทรนด์เกษตรวิธีการทำการเกษตรต่างๆนะครับสามารถติดตามได้ที่ website Organic Farm Thailand แล้วก็ฝากเพจไว้ด้วยนะครับเพจชื่อว่าทำเกษตรกันบายหนุ่มเกษตรอินทรีย์นะครับรับรองว่าจะมีเรื่องดีๆเกี่ยวกับการทำเกษตรส่งตรงถึงหน้าจอของเพื่อนๆแน่นอนครับสำหรับวันนี้ขออวยพรนะครับให้ทุกคนมีความสุขสนุกกับการทำเกษตรครับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ